สวัสดีค่ะท่านผู้ชมพบกันอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้ดิฉันจะพาไปชม ภาพผนังโบสถ์และวิหารแห่งประเทศไทยภาพที่ 12 ค่ะ เจ้าชายสิทธัตถะทรงประทับราชรถชมบริเวณพระราชวัง พระสิทธัตถะราชกุมารเสด็จประพาสพระราชอุทยานสี่วาระ โดยลำดับกัน ทรงทอดพระเนตรเห็นเทวทูตทั้งสี่คือ คนแก่ คนเจ็บ คนตาย และสมณะ อันเทวดาแสร้งเนรมิตไว้ในระหว่างทาง ทรงสังเวชพระหฤทัย เพราะเหตุได้ทรงเห็นเทวทูตสามข้างต้น อันพระองค์ยังไม่เคยทรงพบมาเลยในกาลก่อน และทรงพอพระหฤทัยในบรรพชา เพราะเหตุได้เห็นสมณะเทวทูตวาระที่สี่นี้ เป็นเหตุให้พระองค์เสด็จออกสู่มหาภิเนษกรมณ์ บำเพ็ญบารมีธรรมจนได้บรรลุพระสัมมาสัมโพธิญาณ คลิปนี้ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้นะคะ กรุณากดแชร์กดไลค์และกดติดตามให้ด้วยค่ะ ขอบคุณมากค่ะที่ติดตามดิฉันค่ะ